สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ จะขอกล่าวถึง มัทธิว บทที่ แปด ข้อ สิบแปด ถึงข้อ สามสิบสี่ ต่อจาก เอ่อ คลิปที่แล้วนะครับ ก็ขอเชิญรับฟังได้เลยครับพี่น้องครับ มัทธิวบทที่ แปด ข้อ สิบแปด เมื่อพระเยซูทรงเห็นว่าประชาชน มาห้อมล้อมพระองค์ จึงตรัสสั่งให้ข้ามทะเลสาบ ไปยังอีกฝั่งหนึ่ง ข้อ สิบเก้า แล้วมีธรรมจารย์คนหนึ่งมาทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าจะติดตามท่าน ไม่ว่าท่านจะไปที่ใด ข้อ ยี่สิบ พระเยซูตรัสตอบว่าสุนัขจิ้งจอกยังมีโพรง นกในอากาศยังมีรัง แต่บุตรมนุษย์ ไม่มีที่ที่จะวางศีรษะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด สาวกอีกคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ให้ข้าพระองค์ ไปฝังศพบิดาก่อน ข้อ ยี่สิบสอง แต่พระเยซูตรัสว่าจงตามเรามา ปล่อยให้คนตายฝังผู้ตาย ของพวกเขาเองเถิด ข้อ ยี่สิบสาม แล้วพระองค์เสด็จลงเรือ และเหล่าสาวกของพระองค์ตามพระองค์ไป ข้อ ยี่สิบสี่ ทันใดนั้นเกิดพายุร้ายกลางทะเลสาบ คลื่นซัดท่วมเรือ แต่พระเยซูบรรทมอยู่ ข้อ ยี่สิบห้า เหล่าสาวกมาปลุกพระองค์ พร้อมทั้งทูลว่า พระองค์เจ้าข้าช่วยเราด้วย เรากำลังจะจมน้ำตายอยู่แล้ว ข้อ ยี่สิบหก พระเยซูตรัสตอบว่า ท่านผู้มีความเชื่อน้อย เหตุใดจึงตื่นตกใจถึงเพียงนี้ แล้วพระองค์ทรงลุกขึ้น ห้ามลมและคลื่น มันก็สงบ ราบเรียบ ข้อ ยี่สิบเจ็ด เหล่าสาวกประหลาดใจและพูดกันว่า พระองค์ทรงเป็นใครกันหนอ แม้แต่ลมและคลื่นก็ยังเชื่อฟังพระองค์ ข้อ ยี่สิบแปด เมื่อข้ามฟากมาถึงแดน กาดาลา ชายสองคน ซึ่งมีผีสิง ออกจากอุโมงค์ฝังศพ มาหาพระองค์ ทั้งสองดุร้ายมาก จนไม่มีใครกล้าผ่านเข้าไปแถวนั้น ข้อยี่สิบเก้า ชายทั้งสองตะโกนว่าพระบุตรของ พระเจ้า พระองค์ต้องการอะไรจากเราหรือ ทรงมาที่นี่เพื่อทรมานเราก่อน ถึงกำหนดเวลาหรือ ข้อสามสิบ ไม่ไกลจากที่นั่น มีสุกรฝูงใหญ่ หากินอยู่ ข้อสามสิบเอ็ด ผีนั้นจึงทูลอ้อนวอนพระเยซูว่า ถ้าจะทรงขับพวกเราออก ขอให้เราไปสิงในสุกรฝูงนั้นเถิด ข้อสามสิบสอง พระองค์ตรัสสั่งพวกมันว่า ไป ผีนั้น จึงไปเข้าไปสิงในสุกร สุกรทั้งฝูง ก็กระโจนจากหน้าผาลงทะเลสาบ จมน้ำตายหมด ข้อสามสิบสาม บรรดาคนเลี้ยงสุกร วิ่งเข้าไปในเมือง เล่าเรื่องทั้งหมด รวมทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับคนที่ มีผีสิงทั้งสองคนนั้น ข้อสามสิบสี่ แล้วคนทั้งเมือง ออกมาหาพระเยซู และเมื่อเขาพบ พระองค์ก็ทูลขอร้องให้ทรงออกจากเขตแดนของเขา ครับพี่น้อง ก็จบ ข้อที่สามสิบสี่นะครับบทที่แปดมัทธิว เป็นไงบ้างครับพี่น้องที่ยังไม่ได้อ่านหนังสือหรือไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ หรือว่าอ่านกับพระคัมภีร์ไม่ออกครับก็รับฟังได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะอย่างน้อยก็แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่น้องได้ได้ฟังกันนะครับ ครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับมัทธิวบทที่เก้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ